มาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ฟังก์ชัน X-ray นะครับ ที่ข้างล่างนี้ถ้าสังเกตจะมีโหมด X-ray อยู่ เอาไว้ใช้ทำอะไร สมมติว่าผมย้ายอันนี้เข้ามานะครับ แล้วก็ เราลองกด X-ray mode มันเอาไว้โชว์นะครับ ส่วนที่มันซ้อนทับกันอยู่ด้านในนะครับ บางทีเวลาเราทำงานเราจะไม่เห็นเนาะ เหมือนยกตัวอย่างไอ้ตัว sphere เนี้ย ถ้าผมมีหลายๆลูกนะครับ เนี่ย เราก็จะสามารถเห็นด้านข้างในว่าข้างในมันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ที่มันทับซ้อนกันอยู่ แล้วก็ วิธีการทำงานมันก็อาจจะง่ายขึ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลอง boolean เล่นดูก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราซ้อนอย่างเงี้ยเราจะไม่เห็นด้านข้างในนะครับ เนี่ย ผมขยับมาประมาณนี้ นะครับ ก็ไอ้ลูกนี้ขยับเข้าไปข้างในด้วยนะครับ สองลูกนี้เดี๋ยวเราลองรวมกันดูนะครับ โอเค สองอันนี้เราก็ใช้ boolean รวม แล้วก็ พอรวมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาสองอันนี้เจาะด้านตรงนี้ให้ดูนะครับ โอเค คราวนี้วิธีการก็คือเราเลือกบล็อกก่อนนะครับ แล้วก็ปิดตานะครับ selection อย่างนี้ เดี๋ยวเขาจะเจาะให้นะครับ boolean เหมือนเดิม โอเค คราวนี้เราก็จะได้ด้านข้างในมานะครับ ประมาณนี้โหมด X-ray ที่เอาไว้ใช้ทำงานนะครับ